สนับสนุนโดย บริษัท ชับไลฟ์ แอชัวรันซ์ จำกัด มหาชน ผู้ให้บริการด้านการประกันภัยระดับสากลของโลก
สอง มาดามนักบุญแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือสร้างบุญใหญ่วัดป่าหนองโง้งจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลาตั้งแต่ช่วงเช้า เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีคณะองค์กรมูลนิธิพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญนำโดยอาจารย์ป๊อปพระศิวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประธานมูลนิธิและนายกสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์โดยยังมีที่ปรึกษาทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคนดังเดินทางมาเผยแพร่ส่งเสริมกิจกรรมระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และงานครั้งนี้เกิดขึ้นไม่ได้หากขาดผู้ศรัทธาอันยิ่งใหญ่คุณบุษบาศรีธรรมมามาดามเก๋เจ้าของโครงการหมู่บ้านบุษการประธานผู้จัดสร้างถวายสมเด็จพุทธบรมหานบุรีปางสวยวิมุตติสุของค์ที่เก้าแห่งประเทศไทยพระสังกัจจายนเถระพระศรีวลีเถระองค์ที่เจ็ดร้อยหกสิบเก้าและพระอุปคุตโดยการแนะนำจากคุณพิรยาตรีวิเศษมาดามแคทเจ้าของหมู่บ้านอรัญญาพรเพลสบ้านฝางและยังสร้างศรัทธาเป็นประธานเจ้าภาพต้นบุญสร้างพระศรีวลีองค์ที่เจ็ดร้อยยี่สิบสี่รอถวายเร็วๆนี้อีกด้วยโดยมีกิจกรรมดังนี้ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ขบวนคณะแห่แผ่บารมีเดินทางอัญเชิญพระพุทธรูปพระอรหันต์ไปยังหมู่บ้านต่างๆนับร่วม ห้า กิโลกรัมท่ามกลางเปลวเพลิงสุริยันอันแรงกล้า สอง ร่วมฟังธรรมเทศนาอันเป็นมงคลประวัติสมเด็จพุทธพุทธบวรมหาบุญบารมีสัตตมหาสถาน สาม ร่วมฉลองสมโภชพระสงฆ์เจริญชัยมคไลมงพระคาถาและยังได้มีการเจริญภาวนาสามรอบในบริเวณลานธรรมสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมีฉลองศรัทธาและนอกจากนี้ยังมีการปฏิบัติธรรมจริงๆแปดเจริญอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบข้ามคืนก่อนพักผ่อนตามอัธยาศัย ช่วงเช้าในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการเปิดงานรำถวายจากนางฟ้านางสวรรค์ไอรินนาคินีศรีเทวีอุทัยธานีด้วยบทเพลงเปิดพระแม่ธรณีเก้านาคาธิบดี ถัดจากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีได้ร่วมกันแถลงข่าวกล่าวเปิดงานบุญใหญ่โดยครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ธนกรเจ้าอาวาสวัดป่าหนองโง้งหลวงปู่กรีพระผู้ใหญ่นายไก่ทองไกรมนคนนายกเทศมนตรีมาเป็นเกียรตินางสาววาสนาปรีประดิษฐ์ผู้ใหญ่บ้านอาจารย์ป๊อปพระศิวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกล่าวแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนวัตถุประสงค์หลักการนำความรู้ด้านหลักธรรมพระพุทธศาสนาสู่ทางโลกการขับเคลื่อนนโยบายเชิงรุกบวรบ้านวัดโรงเรียนค้นหาผู้นำที่เสียสละอย่างยิ่งใหญ่ ประธานจุดเทียนชัยมงคลและพร้อมผู้มีเกียรติร่วมจุดเทียนมหามงคลพระสงฆ์เมตตาเจริญชัยมงคลอาจารย์ป๊อปพระศรีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้าแห่งพิธีผู้ชำนาญการอธิษฐานบารมีประกอบพิธีบวงสรวงใหญ่มีพิธีขอขมากรรมอนันตจักรวาลและเปิดบุญบารมีทั้งสามแดนโลกธาตุสามภพผู้คนต่างร่วมแห่พลังศรัทธาที่มีต่อพระศรีวลีเถระมหาลาภและถัดมาพระครูพิทักษ์หลวงพ่อฝานอิสโร อาริยสงฆ์แห่งยุคเจ้าอาวาสแห่งวัดเวฬุวันจังหวัดกาฬสินธุ์เมตตาจารย์แผ่นทองนั่งปรกเจริญสมาธิเจริญกรรมฐานจิตตานุภาพพร้อมพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ระหว่างพิธีเททองหล่อหทัยสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมีองค์ที่เก้าแห่งประเทศไทยหัวใจพญามุจลินนาคราชครั้งที่เก้าและพิธีสำคัญหลักธรรมแห่งการดับทุกข์พระศรีวลีเถระมหาลาภขนาดบูชา สิบสอง นิ้วจำนวน สามสิบเจ็ด องค์เพื่อเป็นมหามงคลกับผู้ร่วมของบูชาองค์ละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนื้อทองเหลืองผสมฉนวนมวลสารสำคัญมากกว่า แปด วาระที่ผ่านมาพิธีมีหลวงปู่หลวงพ่อพระคณาจารย์อภิญญาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมอบมวลสารอธิษฐานจิตอาทิหลวงปู่หาวสกวันสมัยที่ยังดำรงธาตุขันธ์หลวงปู่แผนวัดภูปูนในฝันเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์หลวงพ่อหนูอินวัดพุทธมงคลหลวงพ่อบุญคำวัดชัยพรีเมื่อครั้งจัดสร้างเหรียญพระศรีวลีรุ่นรวยโชคลาภปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาถวายเครื่องสังฆทานจตุปัจจัยฉันภัตตาหารเพลในช่วงรอพิธีบรรจุหทัยหัวใจและเบิกพระเนตรติดอุณาโลมดวงตาที่สามสมเด็จพุทธบรมหานบุรีกัลยาณมิตรสายธรรมต่างหลั่งไหลมาต่อบุญร่วมบุญถวายปัจจัยงานครั้งอีกทั้งมีการให้ร่วมประมูลพระพุทธรูปปางเปิดโลกที่โรงหล่อโพธิยาลัยร่วมบุญก่อไฟถวายโดยเงินรายได้ทั้งหมดจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผู้ที่ได้ไปครอบครองเป็นสิริมงคลคืออาจารย์ป๊อปพระศรีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสรุปเงินรวมถวายวัดจำนวน ห้าหมื่นห้าร้อยสามสิบสาม บาท จากนั้นร่วมกันถ่ายภาพมงคลพร้อมกันเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นเสร็จพิธี ติดต่อสอบถามร่วมบุญติดตามข่าวสารได้ที่ทาง YouTube Facebook TikTok มูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญหรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีวลี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือติดต่อ ไลน์ ไอ ดี พระศรีวลี เจ็ดแปดเก้า หรือโทรสายด่วน ศูนย์ แปด สอง หก สาม หก หนึ่ง เก้า หก ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สอง สาม หก สี่
ทำแบบไหนต้องได้แบบนั้น
หลวงปู่รู้สึกไงครับที่มีญาติโยมมาถวายพระ
โอ้พ่อก็ปลื้มใจดีใจ
ครับดีใจนะ
ดีใจไม่มีอันเทียบเปรียบได้
ได้ครับ
เอ้ย
เอ่อตตอนนี้ท่านหลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบสาม
แปดสิบสามแล้วนะครับ
อืม
โอ้โหยังยังไม่เคยเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
มอไม่เคยเห็น
โอ้ครับ
อันนี้ว่าได้เยอะบ่
ได้ได้ครับดังแล้วครับดังแล้วครับ
ตุมนิกรผู้ฟังคำสอนปฏิปทา ขอเหล่าอินพรหมพยมราช ทรงฤทธิ์อำนาจมหิทธิกาด้วยอานุภาพพระพุทธทั้งปวง ฤทธาลุล่วงสวัสดิ์เจริญบันดลบันดาลประสบสุขเสริม สวัสดิ์เจริญสว่างสวัยด้วยอานุภาพพระธรรมทั้งปวง ฤทธาลุล่วงวิเศษอานันต์บันดลบันดาลประสบสุขสันต์พระธรรมขันธ์นิยานิโกด้วยอานุภาพพระสงฆ์ทั้งปวง ฤทธาลุล่วงอนาชโวโทโสโมโหอธรรมวินัยทุกเมื่อเต็มใจประสาทประสานน้อมรับเอาเถิดประเสริฐบวร รับเอาซึ่งพรกุศลกรรมขอคุณพระพุทธขอคุณพระธรรม ขอคุณพระสงฆ์จงมาดำรงสวัสดิ์เสวย ขอให้พ่อแม่ลูกหลานได้ชมเชยนิพพานธรรมแล
ครับสวัสดีครับวันนี้ในนามของนายกสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์และก็ประธานมูลนิธิพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับเราอยู่กับประธานเจ้าภาพนะครับทั้งสองท่านเลยก็ว่าได้นะครับมาดามเก๋มาดามแคทนะครับเจ้าของโครงการอรัญญพรเพชรกับเจ้าของโครงการบุษยาการ
บุษยการ
อ่านะครับวันนี้ได้มีพิธีกิจกรรมในการเททองหล่อสมเด็จพุทธบวรด้วยรวมถึงหล่อหัวใจหล่อพระศิวลีสามเจ็ดองค์ด้วยแล้วเป็นพิธีที่สุดยอดมากมีการถวายพระพุทธรูปสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบรีองค์ที่เก้าและพระอรหันตสาวกสามพระองค์พระสังฆจายพระศิวลีพระอุปคุต
พระอุปคุต
ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยการเตรียมงานมาหกวันหกเดือนกว่าเนี่ยท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวถามความรู้สึกในส่วนของสะพานบุญก่อน
พิรยาตรีวิเศษนะคะ หรือมาดามแคทนะคะ เจ้าของหมู่บ้านนะคะ อรัญพรเพชรวันบ้านฝางที่อยู่ขอนแก่นนะคะ ทั้งอารัญพรเพชรอพาร์ตเมนต์วันนี้มีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มาเป็นสะพานบุญให้กับมาดามเก๋ ซึ่งเป็นน้องรักนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรเช่นกันนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อ่า ต้องบอกว่า มหาบุญบารมีจริงๆนะคะอาจารย์ป๊อปนะคะ
ใช่ ครับ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นสะพานบุญนี้ เมื่อกี้เขาขอขอพรแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าเดินข้ามปัญหานะคะ และอุปสรรค
ค่ะ
ต่างๆนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกอย่าง
สาธุ
แล้วส่งบุญนี้ให้กับน้องนะคะ
อืม
มาดามเก๋
ครับ
นะคะ ที่อยู่ฮอลแลนด์ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จรุ่ร่วงสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการมหาบุญบารมีใหญ่นะคะ
อืม
จงส่งผลให้น้องเป็นผู้ที่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
ครับ ครับ
นำพาความสุขมาสู่มวลมนุษยชาติขอบคุณมากค่ะ
อืม สาธุแล้วก็พลาดไม่ได้นะครับสำหรับมาดามเก๋นะครับที่เราจะพูดถึงความรู้สึก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ปิติยังไงแล้วก็ความพร้อมที่จะเตรียมมาคิดไม่ว่าวันนี้จะมีถึงสี่พระองค์
ค่ะ
แล้วเป็นเอกโดยเฉพาะเมื่อคู่นี้มาดามบอกว่าปัญหาอุปสรรคที่ข้ามผ่านไปต้องข้ามแน่เพราะว่ามีพระอุปคุตเถระอยู่ด้วย
เรื่องราวมันเกิดขึ้นตรงที่เรากับครอบครัวมาทำบุญที่นี่ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่เพิ่งก่อสร้างยังไม่ถึงจะตั้ง
อืม ครับ
เป็นวัดยังไม่ถึงสามปี
อืม
แล้วมีพระประจำอยู่ที่วัดแค่สามรูปเท่านั้น
สามรูปอืม
แล้วแล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นหลวงปู่เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อ่า
วันนั้นที่มาทำถวายสังฆทาน
ครับ
ก่อนจะกลับหลวงปู่ก็เลยตะโกนข้างหลังว่าเออวัดไม่มีอะไรเลย อยากจะให้
เออ
ลูกหลานมา
อืม
สร้าง
ครับ
อะไรให้เป็นที่แบบคนได้เคารพกราบไหว้
ที่ระลึก อาที่เป็นสิริมงคล
ค่ะ
อา
ท่านก็เลยเอ่ยปากขอพระศิวลีกับพระสังกัจจาย
อืม ครับ อืม
เราก็บอกว่าเออแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นพิธีใหญ่โตขนาดนี้นะคะ คิดว่าแค่แค่บูชามาแล้วมาถวายจบ
<chuckles> ครับ ครับ อืม
แต่ทีนี้พอได้มีกัลยาณมิตร
อืม
แนะนำแล้วบวกกับมาหาอาจารย์ก็แนะนำว่า
ครับ ครับครับ อา
อยากจะทำให้มันครบองค์
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยมาอยากไม่อยากทำอะไรที่มันเกินตัว แต่ก็ภาวนาในจิตใจว่าถ้าได้ตั้งใจจะทำแล้วก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
อืมใช่ สำเร็จ
แล้วมันก็มีเขาเรียกอะไรอะเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างทางเนาะที่เตรียมงานนู่นนั่นนี่ใช่ค่ะ
ปาฏิหาริย์อืม
เกิดปาฏิหาริย์
แต่ ก็ผ่านมาได้แบบแบบที่แบบไม่ต้องร้องขอ
ครับ อือฮึ
อย่างมหรสพวันนี้เดี๋ยว
ใช่ครับ
เพื่อนนิตนิตยานะคะพรหมกสิกรเดี๋ยวบอกชื่อเลย
อา ครับ
ที่ต่างประเทศ
ครับ
มาโดยไม่ได้นัดหมายโทรศัพท์มาแล้วก็บอกว่ามีมหรสพหรือ
เออ ครับ โอ
เป็นเจ้าภาพ
ยัง
้สาธุ
ให้ด้วย
ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวจัดการให้
อืม ครับ โอ
โดยที่ไม่ต้องเอ่ยร้องขออะไรใดๆเลย
้ พูดง่าย ๆร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย โอ้สาธุด้วยเลยครับโอ้
ใช่ค่ะ เขา
เป็นเจ้าภาพเลยคนเดียว
ค่ามหรสพคนเดียวเลยค่ะ
โอ้สาธุ ทั้งโลก อืม
อยากได้น้ำมาโทรโทรไปสั่งซื้อน้ำคนรับสายก็บอกอาจจะไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเอามา
ครับ อืม อืม
ลงถวายให้เลยทั้งหมดที่งาน
ครับอืม ครับ
คือมันจะมีมาแบบแบบนี้ตลอดแล้วแล้ว
อย่างอัศจรรย์ใจ
ใช่ค่ะแล้วก็สายต่างประเทศ
ครับ อืม
ไม่ไม่รู้จักใครเลยเขาก็มากันเป็นแบบเป็นแบบเป็นน้ำเป็นเนื้อ
ครับ อืม
มากๆเราก็เลยมีความรู้สึกว่าปลื้มปิติแล้วก็ดีใจที่ที่ได้มีส่วนร่วมที่ได้ที่ได้
ครับ อิ่มบุญ
ค่ะที่ได้มีส่วนร่วม
ต้องบอกว่าอิ่มบุญเต็ม ๆ
ทำบุญครั้งนี้แล้วที่นอกเหนือไปกว่านั้นก็อยากจะขอบคุณกรรมการวัดขอบคุณชาวบ้านขอบคุณทุกคนในในชุมชนกัลยาณมิตรที่ที่มีส่วนร่วมในการสร้างบุญใหญ่ครั้งนี้ซึ่งมีแค่ปัจจัยก็ไม่สามารถจะจะเป็นงานได้
กัลยาณมิตรอืม ครับ ทำได้ ใช่ถูกครับ
มันต้องมีความร่วมมือร่วมใจมันต้องมีบริวารต้องมี
บริวาร สามัคคี
ครับ
ผู้สนับสนุน
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้แล้วก็โอกาสหน้าก็หวังว่าจะได้ร่วมบุญกันในโอกาสต่อๆไปขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณ
ค่ะ
สองมาดามด้วย <chuckles>
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะ
อา
ขอบคุณ
คุณอาจารย์ป๊อก
สาธุครับ
เดี๋ยว
นะคะ
<chuckles>
เป็นพี่ชายอีกหนึ่งคนที่แบบ
ครับ
<laughs> มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
บุญล้วน ๆ ครับที่เรามาเจอกันสาธุครับพี่ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาด้วยครับ ครับผมครับ
ค่ะ
ก็ฝากผู้ชมนะครับ ติดตามวัดป่าหนองโง้งนะครับ พระศิวลีองค์ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า แห่งประเทศไทยนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้เลย แล้วก็มาดามแคทงานนี้ก็ถวายด้วยนะฮะ เจ็ดสองสี่ เนี่ย เป็นวาระที่สอง เข้าพิธีแล้ว เดี๋ยวรอไปถวายอีกวัดหนึ่ง คือวัด
ที่วัดที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ
อ่า
วัดหลวงปู่พุธนะคะ
สาธุโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ขอเรียนเชิญทุกท่านไปร่วมบุญที่นั่นกันด้วยแล้วก็ขอเรียนเชิญ
อ่า เมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวเราจะเธอ
ค่ะ
มาดามน้อง
ได
สาธุประมาณ
ด้วย
้
ช่วงไหนแต่เดี๋ยวต้อง
ค่ะ
ใช่เมื่อไหร่ช่วงไหนเดี๋ยววางแผนแล้วก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบนะครับติดตามได้ทางช่องทางสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์มูลที่พระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญทั้ง YouTube Facebook TikTok สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีสุประโชคศักดิ์ไกรวันผู้ไกล่เกลี่ยกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมและผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คนดัง
อ่า
ครับผมเราทั้งสองนะครับก็เดินทางมาร่วมงานพิธีสมโภชและบวงสรวง
ครับ
สมเด็จพุทธวรมหาบุญบารมีและพระอรหันตสาวกสามองค์ในงานครั้งนี้
อ๋อที่อยู่ด้านหลังเลยนะด้านหลัง
พระศรีวลีด้วย ใช่ครับผมครับแล้วก็ได้ร่วมกันเผยแพร่
สาธุ ครับ
นะฮะโครงการแล้วก็พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้ประชาชนเนี่ยไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง
ครับ ครับ
ลดภาระหนี้สินแล้วก็เป็นกระบอกเสียงเพื่อปูพรมให้ทุกพื้นที่เนี่ยได้รู้จัก
ครับ ทราบ อ่ารู้จัก
กระทรวง
อ่ารู้จักกับการไกล่เกลี่ย
ครับผมอืม
ของกรมคุ้มครองสิทธิ์
ครับผมครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ย ลดภาระค่าใช้จ่าย
ครับผมครับ
ในการไปดำเนินคดีหรือว่าดำเนินขึ้นสู่ศาล
ครับผมครับ ครับผมครับอ่าฮะอ่า
นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับประชาชนทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับผมแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกิจกรรมบุญต่างๆรวมถึงการไกล่เกลี่ยได้พิมพ์มาที่
ครับ
Facebook นะครับข่าวศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนวันนี้ขอบคุณพี่ช้างด้วยนะครับที่มาร่วมงานครับผมครับ
ประชาชน ครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพแล้วก็
สาธุครับ
มูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ยามเท่านั้นนะคะยังไม่รวมทั้งหมด
ผมว่าที่ร้อยตรีสุประโชคศักดิ์ไกรวัน
เชื่อหรือยังว่าได้เจ็ดพัน
หรือทนายช้าง ยี่สิบสี่ชั่วโมง
มหาบุญบารมี
ถ้าคูณสามสิบวันคนมาเที่ยว
วันนี้ได้มีโอกาส มาสัมภาษณ์พี่ชื่ออะไรครับ
เป็นไงบ้าง แล้วก็รวมเป็นปีอ่ะ
ชื่อช่างนิดครับ
โอ
ช่างเน็ต
้วัดไม่ต้องไปออกโยม
นิดครับ
นิด
มาใจ
ครับ
อาช่าง
ค่ะ
ช่างนิด
นิดนะครับ
คอยช่วย
ลงหล่อพระโพธิยาลัยขอนแก่นครับ
หาน้ำค่าไฟวัดเลย
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะโรงหล่อ
น่าสนใจ เห็นแล้ว
พระโพธิยาลัย
มาอีกแล้วมาจบมาจบมาดามจัดการรถเอา
จังหวัดขอนแก่น นะครับ ก็ทำอะไรบ้างครับ
ก็หล่อพระรูปเหมือนเกจิอาจารย์พระประธาน
รวมเป็น
ทั้งรวมทั้งเหรียญ
เจ็ดพัน
ครับ
ห้าร้อยบาทสา
ทาง ตามที่เจ้าภาพต้องการต่างๆครับ
ธ
ครับ
ุ
ก็เป็นพระบูชาทั้งหมด
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นพระประจำวันเกิดก็ได้
ครับได้ทุกรูปแบบ
หรือว่าพระประจำตระกูลอะไรพวกนี้
ครับ
ก็รับหล่อหมด
ครับพระโบราณที่มีประจำหมู่บ้านอยู่แล้วก็รับหล่อแล้วก็องค์เล็ก
นะครับ
รวมเบิร์ดเนี่ยรวมเบิร์ดตอนนี้ยังว่าจบเด้อเท่าไหร่เดี๋ยว
องค์ใหญ่ องค์ขนาดบูชาถ้าองค์จริงก็รับหล่อครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยว
ครับ
แล้วทีนี้วันนี้ได้ข่าวว่า ทางมูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญเนี่ย
ยอดร่วมบุญก้อนทองสองพันหกร้อย
ได้ติดต่อพี่นิดมา
ครับ
หกสิบสี่บาท
มาร่วมหล่อด้วย
ครับ
แล้วเห็นว่าได้ร่วมสมทบทุน
ยอด อ่า ร่วมบุญอ่า
บริจาคพระพระอะไรครับที่หล่อครับ
พระร่วมเปิดโลกหล่อเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมพระศิวลี
พระปางเปิดโลกครับ ด้วยที่เห็นว่า อาจารย์ป๊อบศิวลีดาราสายบุญ
ในย่ามอีกเจ็ดพันห้าร้อยบาท รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่
ท่านก็เดินทาง
อ่า
ทำบุญ
เท่าไหร่
อยู่เรื่อยอยู่
อ่า
หลายๆจังหวัดตามที่ผม
มาดาม
สี่หมื่นสี่
ติดตามดูครับ
ครับ
แล้วก็ได้ร่วมงานกันมาก็หลายครั้งแล้วก็
พันหนึ่งร้อยสิบสามบาท
อุตสา
ก็เลยอยากจะร่วมบุญด้วยด้วยการที่
โอ้ยน้ำจิตน้ำใจเรา
มีพระปางเปิดโลกก็เลยเอา
หลวง
ภาพเปิดโลก
มาหล่อร่วมบุญด้วยแล้วก็
สามบนสี่สี่ลานเด้อพ
โอ้
ให้บูชาเปิดให้บูชา
นวัต กระได
โหมา
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ล่าสุดรู้สึกสองสองหนึ่งจ้ะโอ้ยใส่สอง
ครับเก้าพัน
แต่
ล้าน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ว่าทางโรงหล่อเนี่ย
จะบอกกันแน่
ถวายวัดหมดเลย
ครับถวายหมด
สองสอง
วัดหมดเลย
เออก็คือ
เห็นบ่ล่ะ
ในปัจจัยทุกบาทครับ
ขอร่วม
สองล้านกว่าเลยห้าพัน
ขอร่วมบุญด้วย
ครับขอร่วมบุญด้วยทุกบาททุกสตางค์
คูณห้าพันนี่ไปเห็นอยู่
ห้า
ที่ทาง
เห็นที่นะ
เจ้าภาพได้บูชาทางโรงหล่อ
บัดพ่อเลขออกมาเจ้ามือออกบ่ได้
ครับ
ก็ได้มอบถวาย
ลงให้เจ้าสิว่าจังได
ปัจจัยทั้งหมดให้กับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับวัด
เจ้าบอกไว้ห้าพันคูณห้าพันเนี่ยไปเงิน
หนองโง้ง
วัดป่าหนองโง้งครับ
เงินมาพอแล้ว
ก็เป็นการสืบทอดพระศาสนา
มาต้องโลกสบายแล้วสบาย
ครับผม
ให้ครบถ้วน
แล้ว
ห้าพัน ปี
อ้าว
ครับ
นะครับ
ไหนล่ะ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยครับ
อ้าวไปไหนล่ะ
เราจะชวน
ภาพ ที่เห็นอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับพี่ช่างนิด
ครับผมเนี่ยที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
ก็
นะฮะ
เอ่อท่านนู้น
สูงยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ
งดงามมากครับ
ครับ
นะคะขอทวนยอดนะคะ
สูงยี่สิบเอ็ดนิ้ว พระพุทธปางเปิดโลก
ยอดปัจจัย
พระ
ใช่ไหมครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ปางเปิดโลก
คือ
ในการนะคะ
คือว่าพิมพ์นี้นี่เคยเอาไปถวายหลวงปู่ทองอินกตปุญโญ
ทำพิธีบวงสรวงนะคะ
ครับ
อือ
หลวงปู่ทองอินก็ได้ถวาย
อัญเชิญ
ครับ
ในหลวงรอสิบ
พระพุทธ
เป็น
อ๋อ
บวรนะคะ
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งครับ
พระศิวลีพระอุป
ครับนะฮะ
อ๋อครับ
คุตและพระสังกัจจายนะ
เป็นความภาคภูมิใจและดีใจ
ครับ
วันนี้นะ
ของ
นะฮะ
คะมาที่วัดป่าหนอง
ทางทีมงานโรงหล่อพระโพธิญาณ
ลงรอเรา
โง้ง
ครับ
ขอนแก่นทุกท่านทุกคนที่ร่วมงานกันครับ
นะคะ ยอดรวมปัจจัยทั้งหมดทั้ง
ครับก็ปลาบปลื้มที่ได้
ครับปลาบปลื้มมากครับ
อ่าทูลถวายกับ
สี่หมื่น
อ่า
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบด้วย
สี่พัน
ครับผม
นะครับก็คือทรงนี้
หนึ่งร้อยสิบ
ครับพิมพ์
พิมพ์นี้เลย
สามบาท
พิมพ์พิมพ์นี้เลยครับ
ส
ถ้วนค่ะ
ไปหล่อที่ไหนเขาก็จะหล่อเปิด
าธ
สาธุ
เราเปิด
ทุกุงาน
ครับ
ครับแล้วก็เปิด
ก็
อนุโมทนาสาธุ
ให้
เป็นองค์ปฐม
เลขนี้ถือว่าสุดยอดเป็น
ครับ
ปฐมฤกษ์เลย
ชุดแรกเลยนะเพราะว่าไม่ต้องกลับหลายตัว
แล้วก็เปิดให้ทุกท่านได้
ไม่ต้องหลายตัวหกกลับเสียเวลา
มีส่วนร่วมในการบูชาทุกงานครับ
กลับพอ
ครับโอ้ก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับพี่
อ้าวหนึ่งหนึ่งสามบน
เออ
ก็วันนี้ก็มา
สี่สี่ล่าง
จำไว้ให้ดีนะหนึ่ง
ถวาย
หลัก
ธันวา
งาน
หนึ่ง
เออ
พระพุทธบวรมหาบุญบารมี
ครับ
ครับ
องค์ที่เก้า
อ่ะตอนนี้ไปรับประทาน
ครับ
แล้วก็มี
อาหารไปดื่มน้ำก่อนเนาะแล้วก็
พระศิวลี
สมเด็จพระสังฆจาย
นิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับ
มีพระศิวลี
เมื่อครู่
ครับ
มีพระมหาอุปคุต
นะครับที่ท่าน นั่งอยู่
ครับ
ก็ครบเลยที่เราไปทำมานี่มีแค่พระศิวลีอย่างเดียวมั่ง
ด้านล่างนะครับนิมนต์ขึ้นสู่อาสนะด้วยนะครับแล้วก็จะได้ถวาย ปัจจัย
ครับ
พระ
ทายทานแล้วก็
แต่วันนี้ครบ
ร่วมชยันโต
วันนี้ครบเลย
ครับ
เปิดผ้าคลุมนะครับ
รู้สึกยังไงครับท่านวันนี้
รู้สึกดีใจและเป็นบุญอย่างสูงเลยครับสำหรับวันนี้เป็นบุญมากครับ
และรวมถึง บรรจุต่อยอดมาแล้วโอ้
ดีใจครับสำหรับได้ร่วมงาน้กับ
พออึดว่าอยากว่าจนเด
สาธุค่ะต่อยอดมาอีก
ทาง ศิวลีสาย
มูลนิธิ
หนึ่ง
บุญ
ครับ
ร้อยบา
ครับแล้วก็
สาธุอาแม่
ท
ได้มาทำบุญ
ไป บัดนี้
ตามวัดต่างๆที่อาจารย์ป๊อบศิวลี
อ้าวเทวดารู้จักในหนึ่ง
ครับ
ท่านได้เดิน
ร้อยบาท
เดินทางไปติดต่อ
สายบุญเดินทางไปทำบุญวัดโน้นวันนี้เนี่ยก็ได้ร่วมบุญ
สาธ
เราได้ร่วมหลายจังหวัดผมไปเจอกับช่างก็หลาย
ด้วย ครับ หลายจังหวัดครับ
ก็อนุโมทนา
ครั้ง
ครับผม
สาธุนะครับ
นะครับ
ครับ
เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลอ่าพัน
วันนี้ก็อนุโมทนาด้วย
ครับงานนี้
พระศิว
ที่
ก็กราบขอบพระคุณยัง
ลี พ่อค้าเป็นมงคลเนาะใส่กระเป๋าไว้
ทีมงานด้วยนะ
อาจารย์ป๊อบศิวลีและก็ทีมงานทุกท่านครับ
ค้าขายไม่อดไม่อยากไม่ยากจน นึกสวดอะไร
ครับ
ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานโรงหล่อพระโพธิยาลัยขอนแก่นได้รับใช้ครับ
ไม่ออกก็นึกถึงสาธุอาจารย์ชาลิกิ อ้าวชื่อยังชื่อยัง
ครับ
ครับ
ก็ก็มีอะไรจะฝากในงานนี้มั้งครับ
เจ้าแล้วงานเจ้าแล้ว
อ๋อก็ฝากให้ทุกท่าน
อ่าหัว
ที่มาร่วมบุญกับ
ทองใสทองที่ผุดผ่อง
มูลนิธิศิวลีสายบุญทุกท่านวันนี้ก็ขอให้ได้รับความสุขความเจริญความรุ่งเรืองทุกท่านครับ
สองร้อยบาท มาดามมาดามบอกสองหมื่นได้นะแต่อย่าเอ่ยคำว่าบาท
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเขาจะตกใจ
ขอบพระคุณครับพี่ช่างครับขอเจริญพรด้วยครับสาธุสาธุ
ไปหา
ที่ทั้งชีวิตท่านทรงพีเพื่อพระธรรม เก็บคำสอนทุกๆถ้อยคำบำเพ็ญพระธรรม ชี้นำสู่ทางที่ดี จนทั่วทั้งปัตตภี เรียกขานนามท่านว่า พระผู้ให้ พระศิวลี นาชาลีตี ดุจพรหมลิขิตชีวิตเจ็ดปี เจ็ดเดือนเจ็ดวันอยู่ในพระครรภ์